สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาทำแกงส้มผักรวมกุ้งสดนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ก็ถ้าทำเองก็ค่อนข้างยากนะครับ เครื่องเบื้องต้นเนี่ยเราตั้งน้ำให้มันร้อนนะครับ เราก็ใส่เครื่องแกง Prik_lukdod นะครับ เป็นเครื่องแกงต้นตำรับจากทางใต้นะครับ เป็นเครื่องแกงที่ไม่ต้องปรุงนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับจากทางเรา ใส่เครื่องแกงแล้วก็ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ พอน้ำเดือดเนี่ยเราเองก็ต้องใส่ผักลงไปนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้เป็นผักรวมนะครับ ผมมีทั้ง ผักบุ้งนะครับ ดอกกระหล่ำแล้วก็ดอกแคนะครับ ค่อนข้างที่จะสดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ผักเสร็จแล้วเราก็ปิดทิ้งไว้สักพักให้ผักมันสลดนิดนึงนะครับ หลังจากผักสลดแล้วเนี่ย เราก็เตรียมกุ้งนะครับที่เรา ทำเอาไว้นะครับ กุ้งเนี่ยก็ตัด ส่วนของหนวดที่แหลมๆออกไปนะครับ ใส่ทั้งเปลือกเลยนะครับ มันจะได้หวานหอมนะครับผมเพราะกุ้งเนี่ยไซส์ผมคัดมาไซส์ ไม่ใหญ่มากนะครับ400 กรัมนะครับ ใช้กับการปรุงในครั้งนี้นะครับ หลังจากใส่กุ้งเสร็จเนี่ยก็พักทิ้งไว้นิดนึงให้กุ้งมันสุกนะครับ ให้มันเป็นสีเหลืองสีแดงนิดนึงนะครับ หลังจากกุ้งสุกแล้วเนี่ย ที่เหลือเนี่ย เราก็ พอกุ้งสุกแล้วเนี่ยเราก็ปิดเตาแก๊สได้เลยนะครับ ปิดไฟได้เลยนะทุกคนแล้วก็ เอาน้ำมะนาวเนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ บีบใส่ได้เลย ผมใช้มะนาว6ลูกนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย มาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามคอยชม คอยติคอยชมนะครับ เครื่องแกง Prik_lukdod เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องแกงที่ตั้งใจทำมาก แล้วก็เป็นเครื่องแกงที่ ไม่ต้องวุ่นวายมากครับ เป็นเครื่องแกงที่ สำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้ว แค่เทใส่ทุกอย่างก็อร่อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องแกงสูตรพิเศษจากทางเรา ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่คอยติดตาม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกคนจะสนับสนุนและติดตามอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอให้อร่อยกับการทำกับข้าวนะครับ สวัสดีครับ